สวัสดีครับผมบูครับช่อง otaku_blue นะผมนะวันนี้เราก็จะมาจัดอันดับ 10 อันดับมังงะที่เคยรีวิวในช่องตัวเองนะผมนะแล้วก็จะมีเรื่องอะไรบ้างก็ลองไปชมกันนะครับผม อันดับที่ 10 นะอันดับที่ 10 เนี่ยคือเรื่องกลับบ้านไปเถอะครับคุณอาคุสึซังนะครับผมนะเป็นแนว love comedy นะบอกเลยว่า เบาหวานขึ้นตาแน่นอนนะผมนะซึ่งเรื่องนี้เราเคยรีวิวไปใน EP ที่ 50 แล้วนะสามารถไปดูที่ช่องเราได้เลยนะครับผม นะ ก็ราคาปกอยู่ที่145 บาทเป็นของค่าย phoenixnext นะครับ ต่อมาเป็น EP ที่ 9 EP ที่ 9 เนี่ยเป็นของสุขาวดีนะครับผมนะแต่เล่มจริงไม่มีนะตอนนั้นยืมเพื่อนมาถ่ายนะครับผมนะเป็นแนว ต่อสู้นะครับผมต่อสู้แฟนตาซี นะแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นหน่อยมันจะย้อนยุคหน่อยนะแล้วก็มีอนิเมะด้วย นะบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นแนวต่อสู้ที่ผม ยกให้เลยว่า ทำมาได้แบบน่าติดตามแล้วก็ จบดีมากนะผมนะมังงะก็13เล่มจบ นะครับผมเป็นของ siamintercomics นะราคาปกเนี่ยจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องไปดู ที่ช่องของตัวเองนะก็คือ รีวิวไปใน EP ที่43นะผมนะเรื่องนี้นะ ต่อมาเป็นอันดับที่8นะผมอันดับที่8เนี่ยเป็นของแฟนผมเป็นคุณครู นะคาราโจโนะเซนเซหรือเปล่านะชื่อไทย นะอันนี้เป็นเล่มที่7นะผมนะเป็นเล่ม ปัจจุบันเลยนะผมที่เป็นเล่มล่าสุดที่ออกมานะราคาปกอยู่ที่150 บาทเป็นของค่าย First Page Pro นะครับผม เป็นแนว Love Comedy Harem Service นะก็ เรท18บวกนะผมนะก็ตอนอ่านก็ช่วยระวังกันด้วย นะครับอันนี้ EP เคยรีวิวไป EP ที่3นะโอ้โหแรกๆเลยนะผม ต่อมาเป็น อันดับที่7นะผมอันดับที่7เป็นของ วันจันทร์คือวันเด้งดึง ไม่ใช่ดิวันดึงดึง นะ อันนี้ก็เป็นของ First Page Pro เช่นเดียวกันนะผมนะอันนี้เป็นเรท15บวกนะครับ ก็มีอนิเมะนะอนิเมะก็มี2ซีซั่น นะราคาปกอยู่ที่150 บาทเช่นเดียวกันนะครับผม ตัวเล่มเนี่ยมันก็ บางอยู่นะตัวเล่ม ไม่ได้มีความหนาอะไรนะครับผมนะแต่นี่ผมใส่ซีลไว้ ขี้เกียจแกะเฉยๆแหละ <laughs> นี่เป็นเล่มล่าสุดนะผมนะเล่ม5นะอันนี้ไม่ได้ pre-order นะซื้อหน้าร้านเอา นะผม ต่อไปเป็นอันดับที่6อันดับที่6เป็นของ ชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงานะครับผม นะ เรื่องนี้เนี่ยต้อง บอกเลยว่า อยู่ได้ทุกยุคจริงๆเป็นแนวอิเซไค แฟนตาซีแล้วก็ comedy ต่อสู้ด้วย ก็ ต้องบอกว่ามันกาวจริงๆนะผมนะเป็นเรื่องนึงที่กาวเลย แล้วก็เป็นเรื่องแรกๆที่เรารีวิวด้วยเป็น EP ที่10นะผมเรื่องนี้นะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่า ราคาปก ไม่มั่นใจว่า145หรือ165นะเพราะว่ามันมี2เรทราคานี้นะผมไม่มั่นใจนะ แต่นี่เป็นปกพิเศษนะผมเล่มแรกเลย ต่อมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยอันดับที่5นะอันดับที่5เป็นของ เรื่องนี้ตำราไม่มีสอน นะครับผมนะเป็นของ siamintercomics นะราคาปกอยู่ที่55 บาท นะครับ55 บาทยาวไปจนถึง70 บาทเลยนะ เป็นแนว love comedy ฮาเร็ม นะครับแล้วก็บอกเลยว่า ตอนจบเป็น route นะ หลายๆคนน่าจะรู้แล้วเราเคยรีวิวไปใน EP ที่5ของช่องเรานะผม นะบอกเลยว่า route ที่ชอบที่สุดน่าเป็น route ของรุ่นพี่นะแล้วก็ ลองมาก็น่าเป็นของคุณครู นะ คือทำมาได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะผมเลยเป็นอันดับที่ เท่าไหร่เป็นอันดับที่5ไปนะแต่มาเป็นอันดับที่4อันดับที่4เนี่ยเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นะครับผมนอกจาก รักลวงป่วนใจหรือนิเซโคยนั่นเองนะผมราคาปกอยู่ที่60 บาทถึง65 บาท นะ25 เล่มจบ นะครับผมปัจจุบันผมเก็บครบแล้วนะ ตามหาเล่ม2ครบแล้วซึ่งเรื่องนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube ของผมเลยทั้ง เริ่มต้นจาก IG ใช่ไหมมา YouTube แล้วก็ TikTok เราเริ่มทำแล้วนะครับผมนะอันนี้ก็เป็น EP แรก นะบอกเลยว่า จบดีมากๆนะครับผมนะเป็นแนว Love Comedy Harem นะชีวิตในวัยเรียนนะผมบอกเลยว่าการทำในเรื่องมาได้น่าสนใจสุดๆเลย ต่อมาเป็นอันดับที่ อะไรวะที่3นะอันดับที่3นี้ต้องบอกเลยว่า เราเพิ่งรีวิวกันไป ไม่นาน นะผม นั่นคือ เมดหน้าตายกับคุณเอ้ยไม่ใช่ลิ้นพันเมดหน้าตายกับคุณชายจอมซุ่มซ่ามนะครับผมนะ ก็เป็นของค่าย phoenixnext นั่นเอง มีทั้งหมด6เล่มจบ นะครับผมนะ อันนี้เป็น box set นะเราเคยรีวิวไปให้ดูแล้ว เป็น EP ที่ 53นะที่เรารีวิวไป บอกเลยว่าจบได้ ดีมากๆนะ แล้วก็ทำมาได้ น่าสนใจมากในเรื่องนะผมลายเส้นก็ถือว่าดีมากเรื่องนี้ ราคาปกแต่เล่มก็ประมาณสัก165มั้งอันนี้ไม่มั่นใจเลยนะ เพราะว่าฟินิกมันมี rate ราคาอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับผม ต่อมาเป็นอันดับที่2นะอันดับที่2แล้วนะครับทุกคนนั่นคือ เจ้าสาวเป็นแฝด5นะต้องบอกเลยว่าตอนนั้นที่เรามารีวิว EP ที่61เนี่ย เป็นหนังสือเช่านะครับผม เป็นแนวเรื่องนี้เป็นแนว love comedy ฮาเร็มซึ่งหลายคนน่ารู้แล้วเพราะว่ามีอนิเมะมาแล้วเป็น2ซีซั่น1 The Movie แล้วก็เป็นตอนพิเศษ1อันหนึ่งด้วยใช่ไหม ก็คือแบบมีเยอะมากเลยนะครับผม แต่จากที่ อ่านมังงะมาเนี่ยบอกได้เลยว่า มันทำให้เหมือนกับ ดีมากนะทั้งในมังงะที่ตอนอ่านเองก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันสุดยอดจริงๆนะผม เหมือนอ่านมังงะมันก็เหมือนกับดูเมะเลย นะเหมือนเป๊ะเลยนะผมเหมือนเขาทำมาเพื่อแบบอนิเมะด้วยอย่างเงี้ย ต่อมาเป็น ลำดับที่1ลำดับที่1บอกเลยว่าทุกคนน่าจะรู้ใจผมแล้วนะ ว่าคือเรื่องอะไรนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ ญี่ปุ่นประมาณเล่ม13แล้วนะ เมกามิโนะคาเฟ่เทเรสหรือชื่อไทยนั่นคือคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟครับผม ปัจจุบันมี9เล่ม นะ ที่ญี่ปุ่นเล่ม13แล้วนะ เป็นของ phoenixnext นั่นเองราคาปกอยู่ที่165 บาทนะครับผมอันนี้เป็นเล่มที่9นะเป็นปกพิเศษเล่มที่9นะซึ่ง สวยมากแต่ส่วนตัวอยากได้ปกพิเศษเล่มที่3นะผมซึ่ง พลาดไปตอนนั้นพลาดไปเสียดายมากเลยกะว่าจะ หาซื้อดูแต่ตอนนี้ การเงินค่อนข้างที่จะปั่นป่วนนะเรื่องนี้เป็นแนว love comedy ฮาเร็ม นะผมนะอันนี้เป็นวัยมหาลัย นะครับผมบอกเลยว่า เนื้อเรื่อง ที่โคจิเซโอะทำมาเนี่ย น่าสนใจสุดๆเลยนะซึ่งโคจิเซโอะเป็นคนที่แต่งเรื่องเดียวกันกับฟูกะนะสายลมรักฤดูร้อนนะครับผม ที่เป็นของรักพิมพ์ นะ แล้วก็ลำบากคนตัดอีก <laughs> นะก็เรื่องนี้เราเคยรีวิวไปใน EP ที่7นะครับผมนะแล้วบอกเลยว่า น่าจะได้กลับมารีวิวอีกรอบหนึ่งสำหรับเรื่องนี้ นะ ทำไมถึงให้เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่า ไอ้พวกจัดอันดับเนี้ยผมจะอันดับตามเนื้อเรื่องนะผมจะชนกับปัจจุบันเลยว่าเป็นยังไงนะผมซึ่ง บอกเลยว่าที่จัดอันดับมาคือตามจริตผม นะ คุณชอบไงก็ไม่รู้แหละแต่นี่คือตามจริตผมนะ เรื่องนี้จึงเป็นอันดับที่1นะผม คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟ ก็ สำหรับ ทุกคนคิดว่าไงบ้างครับ 10 อันดับของตัวเองนะ เอาแบบ ในช่องผมก็ได้หรือว่าแบบที่เคยอ่านมาก็ได้นะ แต่ที่เคยอ่านมาของผมก็ มันก็เยอะเหมือนกันนะ น่าจะจัดอันดับไม่พอละ <laughs> ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะผมนะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเราใน TikTok ด้วยนะครับผมนะ otaku_blue ชื่อเดียวกับYouTube เลยนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ ทำรีวิวกันในนั้นนะ เป็นแบบ แนะนำมังงะ 1 นาทีอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ก็ท้าทายตัวเองอยู่นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ